ไม่เห็นมีไม่มีแก๊งไหนไม่เห็นแชไอแซว LK บ้างเลยครับมีแต่แซวกันเองเนาะ
แม่งเอ้ยสายดีอยากเจอ MD คู่แรกว่ะ
เรียบร้อยค่ะ
มันจับไม่ได้
ฮิโรชิบอกอยากตก
มีชื่อในแข่งด้วย
MD อ่ะโอ้อะไรวะเนี่ย
พี่ติสวัสดีครับลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฟ้า
เก่งจาดเก่งจาดไอ้เหี้ยมึงจะตบ MD แบบขาดเลยเหรอ
ผมไม่ขาดหรอกครับพี่โอ้ผมโคตรโชคดีเลยที่ไม่ได้อยู่สายเดียวพวกพี่อ่ะผมโคตรโชคดีเลย
ก็เหี้ยละไม่ได้โอ้โหไอ้เหี้ยสายเอ
ครับคุณแซมบ้าคุณบอล
โอ้รู้มืออยู่ผมไปตอนพูดพี่มาแหมเต็งแชมป์ JK เต็งแชมป์
โอ้นี่ครับ
JK เต็งแชมป์
ไอบอลนะไอ้ต๊อดไอบอลนะ
โทษนะไปขอถามนายกเรื่องอะไรไม่รู้ทั้งแก๊งไม่รู้เรื่อง
อะไรวะ
ผมบอกแล้วแซมบ้าไม่ค่อยรู้เรื่องครับ ไปถามนายกครับทั้งแก๊งอ่ะ ผมงงอ่ะผมงงอะทำไมผมไม่อยู่สายเนี้ยผมงง
แซมบ้าอยู่ไหนครับอยากเห็นแซมบ้า
พี่เปาแข่งไหมครับพี่เปาแข่งไหมอ๋อ
สาย A หรือ B นี่แหละครับไปเจอโคโนโดครับ
เจอ
มีไดมอนเฮดที่มันเอสอะไรไดมอนเฮดที่มันเอสอะไรเนี่ยครับเต็มเลย ผมมองอันดับแรกนะครับ น่าจะเป็นฮิโรชิแล้วก็
น้ำตาไหลเลยไอ้เหี้ย
แล้วก็แซมบ้าเนี่ยครับกากสุดเลย ไม่ได้ดูถูกนะแต่ว่าจริง ๆ ครับเขา
มันมาแล้วนะมันมาแล้ว
เฮ้ยมึงอย่าลืมไอ้ฟ้ามันมีกองกำลังเป็นร้อยคน
เอางี้
เฮีย
ถ้าเอาง่ายถ้าแทงก็แบบว่า ผมใครแทง100,000ให้ซีผมจ่ายแบบ 2M อย่างเงี้ย
เซตคนเก่าที่เคยแข่ง
ถ้าเข้าได้แชมป์อะ
เฮ้ยมันจะเก่งนะเว้ยเป็นพวกสายไอ้นี่นะ
มาขาดเดี๋ยวมึงเติมเอาแล้วกัน
อย่าประมาทดิน้อง
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเรียกบอลก่อนดิ
แต่แย่นะไม่ได้เจอเซอร์ว่ะ
ไอ้บอลอยู่แถวนี้ไหมครับบอลอยู่แถวนี้ไหมครับบางบอล
สวั
สดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับบางบอลมานี่ครับ
เซล่า
บางบอลมานี่ครับ คือ
ได้ครับลุงอยากซ้อมมันไหนครับเดี๋ยวถามตลกให้ครับ
คือเขา MD เขาอยากนัดซ้อมกับแซมบ้าก่อนเลยครับ เปิดหัวก่อนเลย แล้วก็ JK
อ๋อได้ครับเอาไหมครับเอาไหมครับเอาไหมครับ
เอาป่ะ
เอาแบบว่ามึงแข่งมึงซ้อมกันเสร็จแล้วมึงก็ตัดสินไปเลย
เดี๋ยวมีเดิมพันด้วยครับ
เอาไหมครับ
เดี๋ยวมีเดิมพัน
ชนะไม่ต้องลงนะ
อะไรนะครับ
ซ้อมไหมครับ
พี่บอล
เนี่ยไปซ้อมเนี่ยเอาไหม
แซมบ้าท้าซ้อม
เอาเปล่า
ไม่เอาพี่บอสขอไม่เอา
กล้าไหม
โอ้โหไม่ผมอยากเจอกับแซมบ้าแบบโอ้ไม่ได้อยู่ในสายเดียวกัน
กลัวขายหน้าเปล่ากลัวขายหน้าหรือเปล่านี่มาดิซ้อม
ไม่มันก็ซ้อมได้ แต่พี่ไม่อยากมาแบบ ของเองพี่ว่าเองซ้อมกับฮิโรชิน่าจะสูสีนะซ้อมกับพี่
ไม่
ตัวเองขาด
ผมว่าพี่กลัวขายหน้ามากกว่าไหม
ไม่พี่กลัวเองสกอร์ขาด เองเหมาะกับฮิโรชิสุดแล้ว
ไม่
ก็ลองได้ไงพี่ลองไม่ได้แต่ถ้าพี่จะไปซ้อมกับ JK อยากอะไรพี่ไม่ไหวหรอกพี่ผมดีกว่า
ไม่ MD เขาบอกว่าคุณบางบอลครับทีมคุณเนี่ยแซมบ้าเนี่ยถ้าเปิดเดิมพันในเมืองนี้แทงแสนได้2 ล้านเลยนะครับ อัตราต่อรอง
เอาเงี้ย ผมเปิดโต๊ะได้เลยอ่ะในเมืองอ่ะในเมืองหรือข้างนอกอ่ะแทง1,000อ่ะผมให้20,000อย่างเงี้ยถ้าได้แชมป์มา กินกันคนละพันปีอ่ะ
พี่ดำพี่ดีแหละ
ถ้าแซมบ้าได้เข้ารอบใครได้แค่ได้เข้ารอบไม่ต้องรอบชิงหรอกรอบลึกอ่ะ
มีแต่คนมองมึงเป็นตัวตลก
ไม่เป็นไรตามเขามองเป็นตัวตลกเดี๋ยวกูจำไม่มึงฟังนะแมตช์ไหนมีแข่งเดี๋ยวกูจะรอดูนะถ้าเกิดแพ้เดี๋ยวกูซ้ำแม่งยับเลยแค่นั้นแหละรอเลย
เขาบอกมึงเป็นทีมโรบอกไงบอก
ไอ้โรบอกนี่มันแดนในผับป่ะพี่
ได้
ไม่ครับแดนในผับ
เราไปคุยเรื่องแผนการซ้อมดีกว่าน้องดีกว่าว่ะ
เราน่าจะแชมป์อ่ะพี่รายการนี้
นั่นเลย
มันจะโดนกูตบขี้แตกอยู่เลยนะพวกไอ้บอลอ่ะ
เจ็บ
ก็ผมบอกไงลุงว่าถ้าแซมบ้าได้แชมป์อ่ะผมจ่าย1 ต่อ 20 บาทแทง1,000ผมให้20,000
เจ็บท้องเลยอ่ะ
ไปแล้วน้องเดี๋ยวเจอกันตอน
ครับลุงสวัสดีครับพี่ติสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
เล่นด้วย
พี่ตาสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับไว้เจอกันครับ
ไปเหรอครับไปเหรอไปเหรอ
ไปแล้วพี่เปาสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเจอกันครับเจอกัน
เจอครับ
กินข้าวกันพี่
ครับครับ
เจอครับ
เจอกันครับลุง
อุ้ยอะไรสัตว์
หนีดิรอเฮียด่าแล้วก็หนีดิ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ครับ
JK ออกหมดยังครับ
อยากเดิมมา
มาแล้วเจอแล้ว
ครับลุงเราอยู่
มาดิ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 รับแทงแซมบ้าครับถ้าได้เข้ารอบชิงผมจ่าย20,000แต่เดิมพันแค่แต่หมื่นพันเดียว
ไม่เอายี่เจอวอร์โซนให้3-3อ่ะเอาป่ะ
รับแทงแซมบ้าครับแทงหนึ่งจ่าย20แทง1,000จ่าย22
ไม่พี่ต๊อบวอร์โซนไหมพี่ต๊อบวอร์โซนไหมเอาไหม
เราแทงแซมบ้าถ้าเข้ารอบแรกพี่ต๊อดใจนะ
กี่คนครับกี่คนครับ
3
ครับ4-4ครับ4-4ครับ
มา
สวัสดีครับพี่เปาสวัสดีครับพี่เปาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 พี่เหรอสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ป๊อบสวัสดีครับพี่ป๊อบ
ไอ้โฮปอยู่ไหนหลุยหลุยตามไอ้โฮปมาดิเอ้ยอันนี้ใครพาไปต้มไปต้มไอ้ต้มมันเรียก
ไม่เคยทำ
อะไรอะไรสัตว์
ไม่ไปต้มไอ้มันไปต้มมันไปต้มมันวอร์โซนวอร์โซนไอ้หลุยไปไหน
ไอ้ผมอะ
เฮ้ยไม่ใช่ครับพี่น้องไม่จริงครับ
มันบอกว่าเอาโน้ตบุ๊กกับครูป้าได้มาจากพี่เปา
ไอ้หลุย
อย่างเงี้ย
ไม่จริง
ไอ้หลุยอยู่ไหนพี่ตอนเนี้ยนี่อย่างเฮียเลยนะ
เฮียจริงพี่ไอ้บอลมันทำนะ
เริ่มจริง
ครับเดี๋ยวกูแค้น
ไปเลย
ไปเลยโอ้ไปเลยเฮียไปพี่ตอน4-4วอร์โซนครับพี่
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
อยากชิมลางอ่ะอยากชิมลางอ่ะสอง
ไหนใครเดิมพันไหนเหรอ
ไอ้บอลมันไหวเหรอ
ใช่ครับพี่บ๊อบอะไรนะ
ก็เนี่ยผมจะไปเดิมพันกับพี่ต๊อดที่วอร์โซนเนี่ย
กับพี่ผมคุยกันที่เหนียว
พี่ขออยู่ทีมเองได้ปะ
คืออะไรครับพี่
มา
ทีมผม
ไหนไว้อ่ะ
พี่อยู่ทีมผมไหมฮัลโหลไม่พี่
ไอ้ไว้เหรอไว้ปะ
เก้าอี้พังไอ้เหี้ย
ใช่ป่ะพี่
ใช่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอฟเหรอ
เก้าอี้พังทุกคนเก้าอี้เตี้ยลงไอ้เหี้ย
จริงพี่
แต่มันเอาไปหนึ่งอันนี้อยู่1-2อ่ะ เข้าไปด้วยกันดิ1-2 1-2ไม่เข้าที่หนึ่งกับที่สองของแต่ละกลุ่มไปไง
อ๋อสอง
ลูกพ่อ
ที่เหรอพี่ใช่
ใช่น่าจะสองทีม แต่คิดว่าน่าจะสอง
ไปเดิมพันไว้
สองก็ไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกัน
ใส่สูตรหล่อเลยวันนี้
ครับ
ลูกพ่อ
ชัวร์ชัวร์
สบายสบายสบาย
ชิบหายแล้วทำไงดีนะเก้าอี้ไอแฮปพังไอสัตว์เอ้ย มันขึ้นสูงกว่านี้ไม่ได้แล้วอ่ะ ปกติเก้าอี้มันจะสูงกว่านี้ไม่ใช่หรอวะ รู้มันเท่านี้แหละ <coughs> ต่อให้รักแค่ไหน เอาเซิร์ฟปิดอยู่เหรอ JK ปกติเล่นเมืองไหนครับผมไม่รู้เมืองไอ้นี่ครับ ลาดประดุกซิตี้ครับ เมืองใหม่เพิ่งเปิดครับ เนี่ยนั่งแล้วแม่งยุบเว้ยลุกขึ้นมามันเพิ่ม ลุกขึ้นมามันดีด พอนั่งปุ๊บแม่งยุบไอสัตว์ กูต้องเปลี่ยนเก้าอี้แล้วทุกคนนั่งไม่ได้อะ นั่งไม่ได้เดี๋ยวขอเปลี่ยนเก้าอี้แต่เอาเบาะไอ้ครับยังอยู่ไว้